มาเดี๋ยวไปดูใหม่นะครับ
เออไปดูตามทุ่งนาเพิ่น
ดูใหม่นะครับ
ขั้วโบราณย่ายใครให้ย่าย
ไปอเดเดินไปลูก เดินดีๆนะ
เอาบักน้อยๆก็จะใช้ยูทูบบักบักน้อยๆเนี่ย
ก่อนที่เราเคยเห็นกัน
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นต้นน้ำ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมครับ
อ่าร้องไห้ทำไม ไปหายายไปลูกไป
อันนี้ล็อกนะครับ
อ่าฮะ นี่เป็นเรือนเพาะชำของคุณยาย
นี่ครับมันก็จะมีปลาอยู่
มีปลาด้วยเหรอ มาดูกบ มาดูกบ อันนี้คือบ่อกบจริง อันนี้บ่อกบจริง นี่ มีกบกี่ตัว ยาย อันนี้มีกบกี่ตัวยาย
ตรงนั้นมีกบสองตัวนี่
อ่า
ปลา
อ๋อ นี่ปลาเหรอ
ก็มีเดี๋ยวจะกุญแจมาเปิดให้
อ๋อ มันมีปลาเหรอลูก
อันนั้นกบ
อ่าไปดูซิ มีกบยายบอกว่ามีกบสองตัว
อันนี้กบปลา
ดูท้ายรูปเศรษฐกิจ
ไหน
นี่นะครับ
อันนี้กบสองตัว
กบปลาสองตัว
เอออันนี้เศรษฐกิจพอเพียงของยายนะคะ
อันนี้
โคกหนองนา
พอเพียงจริงๆมีกบสองตัวตัวนี้ไม่ตายเลย ใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเราไปดู
จุดชมวิวโคกหนองนา
เออโคกหนองนายาย อ่าฮะ
ว่าแล้วหลาน
ไปเดินไปลูก อาเตอร์ไปไหน ครับ โอ้โห โคกหนองนาจริงๆแห้งแล้งมากเลย <laughs> สดชื่นมากเลยฮะ จริงเหรอ ครับ
มันเหมือนเครื่องบินบินเลย
ฮะ เหรอ อะไรอ่ะลูก ฮะ อ้อมกลับไปเหรอ ไหนนี่ป้ายอะไรเนี่ย จุดชมวิวโคกหนองนา บ้านนาผู้นะเนี่ย
ตรงนี้มาถ่ายรูปกันได้
อ่าฮะ อันนี้เหรอ ทำไมมันแห้งจังเลย นี่ยายจะเปิดร้านอะไรเนี่ย ร้านอาหารเหรอ เหรอเหรอ ยายจะเปิดร้านอาหารเหรอลูก โอ้ระวังลูก
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะ
เหรอ ให้เดินกลับทางไหนแล้วเนี่ย
เพราะว่าครั้งที่แล้วผมเคยเปิดร้านอาหารกับคุณ
อ่าฮะ โอ้ระวังลูก ต้นไม้ยายพังหมด เนี่ยเหรอ หมดแล้วเหรอ อันนี้ยายปลูกอะไรเนี่ย ข่าตะไคร้ เอ่อ ต้นข่า นี่มะม่วง อันนี้อันนี้ต้นอะไรไม่รู้จัก <laughs> มีมะม่วงแล้วมีเยอะเลย
ของสภา
ยายปลูกต้นไม้เยอะเลย
ใครมา
ครับ
มาถ่ายอยู่ข้างบนนี้ก่อนนะลงไปข้างล่าง
อ่าฮะ ได้สิ
โคกหนองนา
ส่วนม้าผมว่าลงไปไม่ไหว
แล้วหนูจะขึ้นมาได้เหรอลูก แล้วหนูจะขึ้นมาได้เหรอ
ขึ้นมาได้ครับ ขึ้นมาได้ครับ
เหรอ ถ้ามีน้ำนี่ลงไม่ได้นะ มันจะจมน้ำ มาทางนี้สิ หนูจะเดินไปไหนอีกอะ
นี่ นี่นะครับ
อ่ะน้องนอนเลยนะครับ น้องนอน
พี่ยิ้มบอกประกันเดี๋ยวนี้
น้องนอน
อันนี้ครอบครัวผมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นย่านะครับแล้วก็คุณยาย
คุณยาย เป็นย่าของ
คุณยายเป็นญาตินะครับ
หลายอยู่ตัวสีได้เฮ็ดมาให้หลานทาย
อ่ะพ่อจะโชว์หว่านแห
ครับผม
เอ้า นี่คนเป็นกำลังใจให้อยู่ น้องเดชเป็นกำลังใจให้ป้าใช่ไหม ใช่ไหมลูกเดชเป็นกำลังใจให้ป้าเปล่า ฮะ <laughs> เป็นกำลังใจเดียวร้อนเลยคิดได้คิดบายๆเลย ย้อนหินย้อนหิน ย้อนหินยาย ย้อนลงซื่อๆไล่ป่า โอ้ยย้อนลงน้ำมุจักเตี๋ย อ่า นี่นะครับฝีมือการหว่านแหครั้งแรก คบมาแปดปีเคยเห็นพ่อมึงหว่านแหครั้งนี้แหละเอ้าจ้ามบ่ได้เมียดอกเบิ่งซ่องแล้วโอ้ได้เมียอยู่ส่วนนี้ <laughs> ได้กินย้อนอยู่ส่วนนี้ <laughs> ได้กินย้อนบ่มาดูฝีมือนะครับหว่านแหแตกอยู่นะครับ
ว่าว่ามันหลายอยู่ปะ
<laughs>
แล้วป้าแม่เสียวเพื่อออก
เออ อ่าพักไว้ก่อนพักไว้ก่อน
นี่ครับปลาที่เพิ่งจับได้
ย่ายเดี๋ยวลงอีกก็เดี๋ยว เมื่อตาแล้วก็ต้องลงดอกน้ำบาด
ดูครับแค่ปลาตัวเดียวก็จะฉลองแล้วเนี่ย
ตายย้อนป่าตาม
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่ก็สามขีดแล้วนะ
ครับแค่ปลาตัวเดียวก็จะฉลองแล้วเหรอ